ตอนนี้เอาเบิดแล้วบ่
สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ กับทีมงานนะครับพานเอ็มให้หยังก็มื้อนี้
ใส่บ่วงครับ
เอามาใส่บ่วงหนูครับบ่วงลวดอิหยังคือเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ขวดขวดไว้ถ้าดัดบ่วง
โอ้เอ็มร้อยบ่
จำได้
ใส่บ่กันนะว้าวใหญ่ปานนั้นบ่
โอ้ย ค่อยรูดเอา
<laughs> ใส่บ่วงเอาเบิ่งกันนะ
บ่วงยี่สิบ
นี่ครับอาวุธพานเอ็มว่ามายี่สิบหลังห่างไว้พร้อมเลยบ่
ยี่สิบลัง บ่เฮ็ดใหม่ซุม
โอ้
แต่ว่าคันเก่า
อันเก่าผมกะ
มันเน่า
นี่ครับสามสิบหลังไม้ก็อยู่หน้าผมเอาเขาเขาก็เพิ่น
มา
เหลืองคือหมู่เหรอ
นี่
ไปผมไปใส่บ่วงกันเลยเปลี่ยนบรรยากาศครับไปใส่เบ็ดหากินปลาเบิดฤดูกาลแล้วหาเหนียมหวานมาถึกแล้วหนาวแล้วว่าซั่นปลาบ่กินเบ็ดแล้วถึกอยู่บ่มันก็บ่ดาดาดคือเก่าครับอุ้ยมันแปลนนะมันลงไปผิวะไม้กับไม้หน้าผมเองนะครับหม่องเคยมาหาอันในนูพุกใหญ่น่ะแล้วก็บ่ทันได้มาใส่อีกเด้เอาว่าเอาไว้ถ้าเขาเหลืองนี่นะครับมาใส่จะได้บ่ล่ะเอาเดี๋ยวไปใส่บ่วงครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนมื้อแลงยังสิพามายามครับวันนี้ฮอดบรรยากาศมาเบิ่งบรรยากาศอ่ายามบ่วงตอนแลงนะครับออกมาแล้วก็ทีมงานตอนนี้ก็เวลาก็สองทุ่มครึ่งครับดังไฟกล่องใหญ่นะทีมงานว่าคือสิได้ปิ้งหนูอยู่ดอกมื้อนี้ว่าซั่นมันแม่นบ่ล่ะสิบ่ได้จี้ข้าวบ่นี่ครับติ๊บข้าวก็เอามาติ๊บบักใหญ่มีเกลือพร้อมเตรียมพร้อมอุปกรณ์สิหมานบ่ล่ะมันบ่ได้กินข้าวโรยเกลือบ่มาปิ้ง
มาครับบัดนี้
<laughs> ว่าสิกินปิ้งมันสิบ่กินข้าวโรยเกลือบ่ทีมงานว่าออกก่อนเด้นี่อืมไปครับทีมงานผู้ใดใส่บ่วงหลายออกก่อนเลยเพิ่นสินำก้นออกไปเพิ่นเอาผามาพร้อมเด้มื้อนี้เพิ่นสิสั่นตอกว่าซั่นพรานเอ็มเฮ็ดบ่เป็นนะครับสั่นตอกให้แน่แต่กองข้าวหนูกับใส่บ่วงล่ะผมสั่นตอกคือหมู่บ่เป็นมาใส่บ่วงหลังจากมื้อลอยกระทงมื้อหนึ่งครับพระจันทร์อีเกิ่งยังเต็มดวงคือเก่าอยู่แจ้งจ่างป่างอยู่โอ้ว่ามันยามมื้อเว็น <coughs> ใส่บ่วงไว้มื้อนี้ก็จักหลังวะใส่บ่เบิดดอกว่ามันมาฮอดสิมาเสียบเอาเสียบเอาบ่แม่นครับเขาเจ้าใส่บ่วงถิ้มไว้หลายคนอยู่พวกกูเมือนะขาตั้งกล้องก็บ่ได้มาอีกแล้วลืมมาเบิ่งชุดแรกครับอยู่นี่อยู่ดอนข้างสระน้ำข้างหนองสานี่ตอนนี้ใส่ไว้สิบกว่าหลัง ปลอดภัยครับ ปลอดภัยทุกหลัง ยังบ่มีสัตว์ใดๆมาพานมาใกล้ ไปต่อครับ หลังนั้นก็ปลอดภัย ปลอดภัย คลองหนู บ่มีอาการครับ ปลอดภัยอยู่ จำได้บ่น้อใส่ไปไสแหน่บัดนี้ เทิงฟ้าว <coughs> ปลอดภัยครับแถวนี้ แม่นบ่ล่ะครับ คือบ่ล่ะ บ่ได้คือพรานเอ็มว่านะบ่ กี่เข้าบ่ ตรงนี้ก็ ปลอดภัยครับ ปลอดภัย ปลอดภัย หันมาเนาะ คือบ่เนาะ จักใส่ไปไสแหน่เลยครับ ลืม ลืมคาว เอ้า หลังนี้คือมีแนวมาพันแล้ว บ่ได้หางไว้ใหม่บ่ หรือหางบ่วงใหม่ก่อนครับ มาบัดนี้ครับ มายามบ่วงตอนเช้านำกัน หลังจากเมื่อคืนนี้มาใส่บ่วงไว้กับทีมงานบ่ได้จักโตเลยครับ เลยมายามเบิ่งตอนเช้าว่ามันสิหมานบ่ นะ มาแล้วครับตัวแรก ยามมื้อเช้า อ๋อ หนูท้องขาว หนูท้องขาวครับ อืม นี่ก็ถือว่าหมานคือเก่าหั้นล่ะ ตัวแรกครับ หลังใกล้ๆกันเลย หลังใกล้ๆกันก็ถืกครับ อันนี้ก็เป็นหนูท้องขาวคือกันบ่ แม่นอีหลีครับ โอ้ คือหมานแต่หนูท้องขาวซะเนาะ ถืกแอวเลยพู้นน่ะ เอ้า นี่หลังนี่ตัวหนึ่งครับ หนูท้องขาว หลังนี่ตัวหนึ่ง ของหญ้าเลยพู้น เอ้า เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ หมานมาแล้วยามมื้อเช้าสองตัวหนูท้องขาว เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตอนนี้ตีห้าครึ่ง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นนะครับ มื้อที่สองของการล่าหนูใส่บ่วงกับนายพรานครับ มื้อคืนนี้ใครเนี่ยแต่หมู่เพิ่นนายพรานอีกคนหนึ่งเพิ่นไปอีกทางหนึ่งครับ ได้หนูอ่อมกินอยู่ แต่พวกผมพรานเอ็มกับผมบ่ได้จักโต ยามมื้อเช้าได้สองโตหนูท้องขาวซ้ำ ก็เลยบ่กู้บ่วงอะนะ ก็เลยใส่ไปอีกว่ามื้อนี้อีกจักมื้อหนึ่งว่าซั้น มื้ออื่นเช้าจั่งสิกู้ ไปครับบัดนี้ ไปเบิ่งกันนะ คือบ่ไหนกอบไหนกอบเห็นหนูขึ้นนี่สั่นมาสั่นมานี่บ่
เดือน ยืนนี่
ยืนอยู่นี่
เป็นสั้นทางที่
มันมันมาไหนบัดนี้
ขากๆมา
มา โอ้ยครับพรานเอ็มเพิ่นว่ามันหนูแล่นมาตรงนี้สั่นตอบหรือว่ามันบ่อยู่ให้ยิงว่าซั้นไปเราพยายามบ่วงกันให้พรานเอ็มมันสั่นตอกกันอยู่นี่ <coughs> เป็นจั่งใดบุครับมื้อนี้ยามมื้อแลง วันที่สองของการล่า ตอนนี้สองทุ่มครึ่งครับ เบิ่งกัน คือบ่นี่ครับมื้อเช้านี่ได้หนูท้องขาวนี่ล่ะสองตัวได้ไปสองหลังเนี่ยบ่วงรูดอีกแล้วหลังนี้ลั่นครับ เดี๋ยวเสียบเลยครับบัดนี้
มาไหมกัน
ตอนกลางคืนคลองนี้เป็นคลองหนูท้องขาวซั่นบ่นี่ครับ ตัวแรกของคืนที่สองครับ หนูท้องขาวใหญ่เพิ่งถึกครับยังบ่ได้ของหลายอยู่นะอึ๊บโอ้ย เขาก็เขาเจ้าของดอกอึ๊บโอ้หนูท้องขาวอีกแล้วครับ ตัวแรกของคืนที่สอง ตัวผู้ด้วยนี่เอาเก็บก่อนครับยามบ่วงเสร็จเรียบร้อยครับ เอามาฮอดบ้านเฮ็ดเมนูกิน นี่คือเมนูที่เราได้มื้อนี้คือ ปิ้งโอ้อบหนูทองขาวครับอบสองตัว ตัวหนึ่งเอาไว้ให้ คุณแม่เพิ่นกินมื้ออื่นแต่ว่าอาหารหลักของเรามื้อนี้คือ นี่ครับ โอ้ นี่คือตับ เนื้อ นี่นะครับมื้อนี้กินซอยจุครับ ขาดบ่ได้คือ <coughs> แนวกินข้าวแซ่บ
เล็กน้ำใส
เด็กน้ำใส ทีมงานเพิ่นอยากซอยจุครับมื้อนี้ พรานฮวกเพิ่น ก็เลยไปจัดให้เพิ่นตั่ว ครับมีเนื้อเสือพร้อมครับ เนื้อเสือเอาไว้ให้ย่าง ย่างไฟแล้ว ทีมงานก็เฮ็ดแจ่วอยู่เดะพู้น ครับเจ้าของสถานที่ อยาก อั่น อั่นซอยจุว่าซั้นหาหนูบ่หมาน <laughs> ใส่บ่วงสองมื้อบ่ได้หนูพุกจักโตเป็นจั่งใดมาตรฐานอยู่บ่
มาตรฐานเนาะ
เฮ็ดอิหยังอยู่หั้นอยู่นี่
เป็นหยัง
อืมมาครับพี่
ให้ให้เว้าอยู่บ่
เว้าก็เว้าตั่ว
นี่แหละครับ
ได้หนูอยู่บ่ได้กินเนื้อ
บทสรุปของนายพราน
<laughs> บทสรุปของนายพรานมือบ่หมาน คือเป็นธรรมดาไปแล้ว อิหยังนี่แจ่วม่วงบ่
ยังยังขมเก่าอยู่
โอ้
ถ้าเราใส่เพีย
ท่านซอยพริกอยู่
อืม โอ้ถ้าเราใส่อั่นผัก
บ่
มันขมน้ำมันใส่ผักเหรอคือ
ขมอยู่
เต้าน้ำปลาอีกเนี่ย
น้ำปลามาแหน่นี่ซิมเลยเนี่ย
น้ำปลาเบิดสองขวดเหรอยังขมเก่าอยู่
<laughs> อ้าย
ปาด
โอ้มันไปเฮ็ดผักตรงยานพู้นน่ะ
บ่มันไปแล้ว
โอ้บ่
ยกมาสิ
ปลาน้ำปลาน้ำปลา
ทีมงานนี่คนหนึ่งทันเข้ามาอยู่ เพราะว่าลงตัวบ่อยู่นี่แจ่วน่ะ
มันขม
มันขมบ่
แม่น
อิหยังคือหยัง
ขมแบบ
ขมบ่เป็นตาเอาคือตอนตอนนั้นบ่
แม่น
ตายตายตาย นี่ครับ
ขนาดซีมเหมือนนี่
นี่
เป็นหยังวะ
รถมอไซค์ผู้ใด ที่เด็ดคือนี่นะครับย่างเสือผมบ่ได้ว่าย่างเอามาดาดว่าซั้น แล้วล่ะบ่นั่น
ซีมมึงอะ ยังขมเก่าอยู่บ่
ขมคือเก่าอยู่ แต่ว่าก็สิพอดีอยู่ดอก
ลองมึงลองมึง
ลองเบิ่งกันนะ คือเป็นขมจั่งซั้นฮึ
ไอ้ ก็จะปรุงได้แล้ว มันบ่แม่นเพียที่แท้ไหม
นี่ครับลองเบิ่งคำแรกเลยเนื้อกับ
ครับ
เขาเอิ้นอิหยังวะนี่
ด่วน
นี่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 เขาเอิ้นอิหยังนี่
ไส
นี่นี่ กระเพาะบ่รึอิหยัง
กระเพาะมันทั้งเบิดแหละอยู่นี่นี่อันนี้ก็กระเพาะอันนี้ก็กระเพาะ นี่เขาเอิ้นคันแท้ก็ได้
คนแท้นะ
คันนา คันนาคันแท้ได้เบิดแหละ
ได้มา ตับก็จะไม่ให้หน่อยครับเนาะตับก็ได้
ลูกค้าหลาย
อืม
อืม
พันพันมึงอะนะ
คือประมาทมันแท้นี่
แนวไปหามาอบหนู อืมนี่ได้เปิดไม้รับด้วยครับ
บ่จิบข้าวอะ
ทีมงาน บ่มีข้าวบ่
บ่จิบข้าวมา ข้าวย้ายลงเมื่อเด้
บ่ บ่กินข้าวบ่เนี่ย กินได้เจ็บแก้มก็พอแล้ว แม่นบ่ล่ะ เอาครับไผอยากซอยจุมาเด้อบัดทีนี้ ห้าทุ่มเวลากินซอยจุเลยกับอบหนูครับหนูลงขาว นี่ผักกับแกล้มก็หลายพริกความ โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันบัดนี้มื้ออื่นเช้าสิไปยามบ่วงไหม มื้ออื่นเช้าสิกู้เลยบัดนี้